สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็ มาอยู่หม่องแลนออกกำลังกายเนาะ แต่แถวถนนอัสสะ หรือถนนอีกถนนก็คือว่าเออ เออนี่ยังไงลืมแล้วนี่ก็ลืมแล้วว่ามื้อนั้นก็ลืมแล้ว ก็ปล่อยไปครับไปอ๋อถนนอุทยานครับเบิ่งครับบรรยากาศตรงนี้ละ ทั่วๆก็มีร้านอาหารริมๆแน่ ร้านอาหารในหม่องจอดรถหม่องหยังครับโอ้นั่นนะคุณ อ่ามื้อนี้ก็ลูกสาวเฮาก็ไป เทพระเนาะไปวัดไอ้หลวงปู่หมุนนะหลวงพ่อหมุนน่ะหลวงปู่หมุนนั่นแหละครับไปเทพระ คนก็หลายคือเก่าก็น้องโอ้ยเห็นหยังก็คือเนาะไผๆก็ ศรัทธาไผๆก็อยากให้น้องมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ โอ้ยจังเป็นคักอีหลี คือมีแต่คนมักคนแย่งคนแพงเนาะโอ้ยยังว่าแม้แต่พระก็ยังในแต่งานวัดยังหยังก็ต้องเชิญอีหลาเฮาไปไปเฮ็ดเป็นไปเฮ็ดพิธีไปขนาดนี้เนาะ เบิ่งแล้วโอ้ยเห็นอีหลาแล้วก็โอ้คัก คือมีความสุขอะครับเห็นอีหลาได้อยู่แบบหม่อง สูงสูงที่แบบว่าเออไผๆก็ นับถือไผๆก็อยากให้อีหลามามีงานหยังก็อยากให้อีหลามาจังซี่เนาะคนก็มางานก็มาขอถ่ายรูปกับอีหลาจังซี่เนาะโอ้ยยังมันคัก เฮาเราภูมิใจที่เฮาได้ติดตามน้องได้ ฮักน้องมาตลอดเนาะตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่น้องไป ออดิชั่นเนาะเบิ่งตั้งแต่พุ่นตั้งแต่พุ่นจนถึงปานนี้เนาะ ยังรักยังแพงคือเก่า จังใดก็นี่ก็ไปในเป็น ในนาม เอฟ ซี เด้อครับที่เฮ็ดคลิปขึ้นมานะก็เป็นในนาม เอฟ ซี ของลูกสาวเฮา ครับเอ่อก็ เป็นคอยเบิ่งคอยหยังกับเอ่อลูกสาวแล้วก็วงสาวน้อยนำเนาะ คอยเบิ่งคอยติดตามไปเรื่อยๆครับคันมีมานี่ได้หยังก็คอยติดตามไปเรื่อย ไปสิว่าจังใดตามเนาะคนเฮามันฮักคนแห้ง น้องก็เห็นแล้วน้องก็ออกเดินทางน้องก็เห็น น้องออกทางทางก็แวะปั๊มแวะหยังนั่นแหละแต่งวดเนี้ย ผมไปเบิ่งไอ้คลิป ของแม่ติงคือเก่าล่ะครับ แม่ติงน่ะครับพ่อยุทธนั่นแหละครับไปเบิ่งคลิปนั่นโอ้ยเนาะเขาบอกว่า เออเขาก็ผู้ใหญ่กำลังตามหานกเอี้ยงว่าซั่น โอ้ยนกเอี้ยงมันไปหลบอยู่ไสเนาะเจ้าเอ้ยเขาบอกว่านกเอี้ยงมันไปหลบอยู่ไสเนาะนี่เขากำลังตามหากันผู้ใหญ่กำลังตามหา แล้วคนแถวนั้นก็ เอ่อก็บอกหาหาบ่เห็นแล้วคนที่เบิ่ง เบิ่งกับการปูเสือปูสาดแล้วเนาะปูเสือปูสาดแล้วไปว่าคนบ่มักได้จังใด มีแต่คนเขาอยากเบิ่งมีแต่คนเขาติดตาม แม้แต่คาถาอุ๋งอิ๋งเขาก็ยังเอาไปท่องเขาก็ยังถูกหวยถูกหยังกันอยู่เนาะ น่ะเห็นเขาฝากเงินให้อีหลานำเด้ว่าว่าเขาถือกับหวยกับอีหลาสามงวดแล้วเบิ่งดิครับ ไปสิว่าจังแบบว่าบ่มักได้จังใด ไผๆก็มักเบิ่งตินะ สิเฮ็ดให้งานเขาบ่มีคนมาติวันนี้ผู้ใหญ่ก็สิตามหาเด้นี่นกเอี้ยงเนี่ย เห็นผู้ใหญ่เขาก็ตามหาอยู่ว่าซั่นแต่บ่เห็นแต่บ่ฮู้จักบินไปไส ระวังเขาจับได้แล้วเอาขนออกหมดเด้อครับเอาเอาขนออกหมดระวังว่าบินบ่ได้เด้งูเนี่ย <laughs> โอ้ยแสงแสงอ่ะแสงอ่ะแสงก็สิบ่ได้เด้ เออแสงก็สิบ่มีเด้งูเนี่ยเนี่ยผมเนี่ยเบิ่งนะครับแสงเต็มเลยเนี่ย อยู่ผมในแสงเต็มเลยแสงกระจายเต็มเลยแสงกำลังออกโอ้ยเบิ่งครับถนนเนี่ย เบิ่งไม่แต่แสงครับ บ่ต้องถามหาแสงนะครับนี่แสงมีเต็มเลยตอนเนี้ย โอ้ย ว่าแล้วได้แต่ย่านได้แต่มือแรกน่ะละแสง ยอดไล่ยังก็สิได้แต่มือแต่ ไปด่าเขามือแรกน่ะล่ะครับต่อไปก็คือสิคงสิบ่ได้แล้วเนาะ <laughs> เอฟ ซี ก็คงสิไปเบิ่งบ่ไปเบิ่งแล้วนะเบิ่งกันเห็นก็ต้องผ่านแล้วบ่เปิดแล้วคือผมเห็นอยู่ครับแต่ผมก็ผ่าน ผมพยายามบ่เบิ่ง ผมกดผ่านไปเลยครับบ่เบิ่งบ่หยังเลย อืมจักสิไปเบิ่งเฮ็ดหยังเนาะ คนไปเว้าจังซั่นแล้วไปสิอยากไปเบิ่ง สู่ เบิ่งตัวอื่นเยอะแยะในวงอ่ะไอ้ ของคนในวงอ่ะมีเยอะแยะมีหลายเพิ่นว่าหยังโลดสิไปเบิ่งเฮ็ดหยังตัวนกเอี้ยง เฮ็ดให้คนคนอื่นก็ทะเลาะกันเฮ็ดให้คนอื่นก็เสื่อมเสีย หมดสูญเสียหมดเลยมีแต่คนกลายว่าแทนที่มีคนมาเออ รักมามามักมาอันนั้น แถมงานเล่นอยู่บ้านเจ้าของอ่ะแถมที่จะมีคนมาเบิ่ง ไปมามีแต่คนมาเกลียดสั่งช่างเจ้าโอ้ยเนาะนกเอี้ยงเอ้ยคันคันจับได้มื้อใดอะสิว่าเด้อน่ะนกเอี้ยงน่ะ ระวังว่าเขาลกขนหมดเด้อครับขนสิบ่เหลือละสิบินบ่ได้เด้นกเอี้ยงเนี่ย <laughs> คนก็ตามหานกเอี้ยงอะเนาะโอ้ยผู้ใหญ่ก็ตามหาว่าซั่นเออจากไปอยู่ไสเนาะอย่าให้ผู้ใหญ่เห็นเด้อผู้ใหญ่บ้านนั่น เออเห็นนั่นล่ะชาวบ้านนั่นล่ะครับเห็นเบิ่งเบิ่งในคลิป เบิ่งในคลิปแล้วเขาบอกว่าผู้ผู้ผู้ใหญ่บ้านถามหาอยู่ตามหาอยู่แต่ก็บ่เจอครับ ก็คือจักบินไปอยู่หม่องใดป่าใดบุ บินไปหลบอยู่ตาป่าใดบ่ฮู้ครับฮู้แต่ว่า มันบ่เห็นครับ บ่เห็นแถวนั้นบ่เห็นเลย โอ้ยเนาะ <laughs> อ่อนซ่อนหลายเด้นกเอี้ยงข่อย คือเป็นอย่างซ่าน อยู่นี่กับบรรยากาศสบายๆครับแลนออกแลนแล้วครับแลนแล้วก็เจ็บขาอยู่ อายุก็หลายแล้วก็แลนมาแลนแน่ครับบ่แลนก็บ่ได้ดีเอ่อ มันก็ เดี๋ยวก็สิปวดขาสิย่างยากเนาะ ซุมือน่ะก็ชาอยู่ซุมือชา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 แข้งชาขาอยู่ ก็เลยว่าเออออกมาแลนนะจอดรถแลนนะ ซื้อกับข้าวแล้วก็ออกมาแลนลูกไส้ได้ยินข่าวว่าไปไสบึมันย่างตลาดมั่งมื้อนี้ เดี๋ยวพอก็สิกลับยังว่าล่ะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับอ่าฝากคือเก่าครับ สิบสองถึงยี่สิบครับเก้ามื้อเก้าคืน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อครับเด้อเข้าไปเบิ่งได้เข้าไปซื้อได้ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ สวัสดีครับ